แกงสามเนี่ยถ้าพูดกันถึงเปรียบเทียบกับมูแซนคิงก็คือ มูแซนคิงระยอง แกงสามเนี่ยถ้าพูดกันถึงเปรียบเทียบกับมูแซนคิงก็คือ มูแซนคิงระยอง
โอ้โห
นะแกงสามเนี่ย
อ๋อ สมุทรสงครามระยองเออเออเออ
ถ้าจะเปรียบเทียบก็มูแซนคิงจริงๆอ่ะอันเนี้ยเทียบได้เลยเพราะว่าลูกแต่ว่าเขาได้เปรียบคือลูกสวย
อืม
เปลือกบางไส้เล็ก แล้วก็ทรงเขาจะสวยกว่ามูแซงคิงเยอะ อันเนี้ยแล้วติดลูกง่าย
เป็นลูกง่าย
อืม
ให้ผลผลิตนี่ต่อต้นนี่ ไม่ต้องกลัว
อืม
<laughs> แล้วเรื่องราคาไม่ต้องกลัว เรื่องราคาตอนนี้ ของที่สวนนี่ติดตลาดแล้ว
อืม
เนี่ยไม่ต้องไปทำตลาดใหม่
ครับ
ถ้าบอกว่า พันธุ์มาจากสวนลุงเสริมนี่ไม่ต้องกลัวเลย <laughs> รับรอง
รับรองเลย
ต้นนี้แกลงสาม
ผมดิ
แกงสาม
แกลงสามนะครับ
ตอนนี้แกงสาม
ตอนนี้แกงสาม
ให้ดูนะครับครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราแพนกล้องนิดนึงแพนกล้องนิดนึงดู
เนี่ย
ชัดๆ ลุงหมูกับลุงเสริมลุงหมูเคยกินแล้ว
กินแล้วครับ
เอาว่าไงบ้างครับกับ
เราไปรีวิวเลย
แกลงสามที่เคยกินไปก่อนหน้านี้
โอ้ก็ดีมากครับ
ดี
แต่ต้องตัดให้ได้เปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ว่าไปตัดเปอร์เซ็นต์ต่ำๆมันก็ธรรมดาครับไม่ได้รสไม่ได้รสชาติ
<laughs> ก็ไม่ได้ ไม่ได้รสชาติ
ตัดได้เปอร์เซ็นต์แบบลุงเสริมตัดไปให้ที่รีวิวออกดูเนื้อออกคลิปเนี่ยครับสุดยอดเลยครับอร่อยมาก
สุดยอดเลยนะ
ครับสุดยอด
ลุงเสริมอยากฝากอะไรกับสายพันธุ์นี้ไหมครับ
คือ ก็ ถ้าฝากเกษตรกรนะแต่คิดจะปลูกอ่ะ คือพันธุ์นี้เล่นได้อีกพันธุ์หนึ่งคือสามารถทำเป็นพืชเศรษฐกิจได้อีกตัวหนึ่งเลย
ครับ
เพราะว่าไม่ผิดหวัง ตรงนี้เพราะว่ายังไงก็ขายได้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าหนึ่งลูกเขาสวย แล้วก็ติดผลง่าย แล้วก็ถ้าคนกินครั้งหนึ่งเนี่ย ต้องซื้ออีก
อืม
ไม่ต้องกลัวเลยว่า มีแต่คนถามหานะครับ
ครั้งหนึ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่ง